ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง วันนี้ก็พบกับช่องตาเสม ชาแนล คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาให้เบิ่งการสร้างบ้านครับ รื้อบ้านสร้างใหม่นะครับ บ่มีเวียกครับ รื้อบ้านสร้างใหม่ ให้พี่น้องเบิ่งสร้างบ้านใหม่ รื้อหลังเก่าทำใหม่ หลังเก่าทำใหม่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ติงนนนน ให้เบิ่งทางนี้พี่น้อง ช่างตัดเสาพี่น้องเอ้ย เพิ่นตัดเสา เสามันยาวโพด ตัดลงมา
จับมาตัวหนึ่งมีอยู่บ่สองนาที นี่ตัวนี้บอกอ่านก็มีเรื่องนั้น จับมาอยู่ในป่า ป่ามันเวียนขึ้น
บันไดก็ย้ายใหม่พี่น้อง ย้ายเข้าในบ้าน
สามมันขึ้นไปได้ไหมของเรา ตัวหอยไปน้อยอะ ดีเลย ตุ๊บไปแล้วเนี่ย
ร้อนก็ร้อนพี่น้องเอ้ย แดดร้อน แดดร้อน
มันตัดพื้นที แล้วก็ได้ถึงเรื่องตี เดียวก็ออกตีเรื่อยหักมันเตะสังเวียนแน่เพราะว่ามันข้อหักมันโค้งยางออกสังเวียน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยภาพมันบรรยายเอาเด้อ บ่มีแนวลงพี่น้องสาย สร้างบ้านนี่แหละสร้าง นี่ลงคลิป
เนื้อไก่นี่นะที่ยามาหลายกินยามาหลายเลย ไหน
สมลูกมันบ่อยากคักปานใดนะ
ยาอย่างน้าไปตีก็มีแต่ท่านใจ
บ่อยู่นำเขาอะ
บ่เหลียวนางมากก็ล้างท้องอย่างเดียวได้บัดท้ายท้องลูกท้องตลอดได้ตียังไงเมื่อกี้ก็ลูกท้องยาทันใจสองช่องเดียวมันยังไม่ปวดช่วยไปตีมาทั้งเลือด
อยู่นำเจ้าเก่าอะ บ่ยันลูกมันน่ะบ่ครับ
เฮ้ยมันบ่ได้โดบยามันบ่ค่อยได้เก็บบ่เห็นบ่ตะแลไปตีถามมียาบ่โห กินกันที่สุดละ200-300ธรรมดาเขาจะให้กินเท่านั้นแหละเนี่ยนะพวกเล่นเงินหลายมันบ่ได้เฮ็ดหยังมันบ่ได้ท่านเหมือนท่านตา นี่ก็ต้องมา
เห็นอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
เออบ่เห็นบ่มัน
เอาไก่เข้าไปขัง
มันซ้ำปั๊มมันหักเดือยร่อนเบิดนะโอ้ย ซั่นน่ะได้ตี
เอา
โยโย่ หัวก็เศร้าเมื่อยก่อน
บันไดก็บ่เป็นใจแล้วบาดนี้โอ้ย
แข้งขาอ่อนเมาซ่าเด้ต้มไก่เทซ่าเขายังตากับมืดมันจะขึ้น
โอ้
ตกกระตกกล้องบ่ได้จับมึงอย่าเฮ้ยกล้องนี่ไปทางอื่นแหละ
กินแตะน้ำมึงเนี่ยก็ เกี่ยวก็กินแตะน้ำ ลิ้นกับตายมากนะพระเจ้าก็ถือเกินครับ เอากินแล้วขี้อื้อขี้ขานว่ะ
เบิ่งวิธีการเจาะรูเสาพี่น้อง เจาะรูเสาปูนเจาะเสาปูนทำรู
ปากน้อยเลยมันกินบ่ได้ได้นั่นน่ะ ก็ต้องให้700เดี๋ยวผมได้ลายได้ลายอยู่
เออไปส่งมาโลก แม่น่ะสิไข่ กินไปค่อยๆ
นะ ไปเอาไก่แล้วว่าเนี่ยไปเอาไก่ตี ที่ไก่เลย มันออกลูกก้อนนะ
11 12 ปีผมมาส่ง 5 ปี 6 ปีเลย ประมาณ4 เดือน
นะ
ประมาณ4 เดือน
อันนั้นบักเบิ้มมันมาขอยืม เอาลูกแบ่งคูณมันเป็นไก่อันของ อบต.ท่อง ของมิสุวรรณซื้อมา10,000ลูกพีส่งขึ้นมาให้ มันอยากได้มาล้อพอมาล้อ ยืมส่งตัวหนึ่งหั่นน่ะมันพร้อมไก่หมดแวะถามแบ่งให้คู่นึงแล้ว เทียบสายพันธุ์น้ำเขาใหม่มันเนอะมันเขาซื้อมา10,000 อันผสมเข้ามานั่น บ่เห็นดอกไก่ไม่เหลือนี่ ผู้บ่แม่นโลเล่ผู้โลเล่ก็บ่ให้เอาไปดอกเบิ่งมันรักษาไก่ที่ไหนมันฟาร์มมันเท่าไหร่มันพัน
อยู่นี่เย็นนี่ย้ายออกเนาะ
เออให้มันแดงครับ
บ่
มันก็พื้น
ยังบ่ได้เห็นยังมันจ้อยอยู่บ่คือโหนอยู่บ่
207
เออแล้วจะมัน
ช่วงนึงอะจ้อย
ได้
ไม้เดี๋ยวเป็นวัดเดียวตาโอ้ไม่ทัน
บ่โอ้มันรักฟื้นมัน
โอ้จนพอแห้ง
พักฟื้นมัน
ไฟแน่ เริ่มแดงแล้วล่ะ
มันแข้งได้อยู่หรือมั้ย
ได้หันตัดใส่กันแม่เอวปล่อยอยู่นั่น
ทำเหมยซะก่อน
ให้มันเย็นเครื่องเย็น
เออ มันอยากฮ้อนได้ลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้กระแทกเลย ใบมัน
เอามันสิปีนมันคือ
หาไก่ตัวนี้เอาสมไว้ว่าจะขอลูกวันนี้เขาก็จะ สมของเจ้าอ่ะชนะอีกแล้วบอกคือบ่เจ็บเพิ่นเอาว่า เอาตีก็ยังไง
ว่ากินบ่ได้อยู่วันนั้นของเรา ลงเดียว
บอกแม่ดำแล้วละมา
เออ
รู้มันติเจ็บ
แม่คักๆผสมเอา ยัง
แม่แดงนี่จังน้อยเสือมา
อีเข้าเขาบัดอีโตคักบัดได้ลูกโอ้ยหาซอกได้ลูกสี่โตยังเอาลูกมันไปทิ่มข่อยนอกอะไร แม่มันป่าลูก
เอาออกเลย
สี่โตยังลูกบัดใกล้เข้ามาแต่โอ้เสื่องมัน
สี่ตัวเนี้ยยังเอาออกหัวหารให้กิน
แม่นบ่
ข้าวดี แยกเอาข้าวดีข้างแม่มันไว้ฮะ
เออ
ลูกมันก็ไว้อยู่ทางนึง จุ่มน้ำไว้กว่า
อืม
เฮ็ดน้ำคาแดดคือกระทู
เออขุนเอาข้าวเดียวมันก็ใกล้
ข้าวเดียวเท่านั้นแหละ ในเฮือนนะบ่ให้พักไข่ กินไข่เพราะปันไก่พันธุ์
<laughs>
ห้าโต เมาบ่ได้ให้มันเลี้ยงได้ฮะหกโต
โอ้
โจกเอามาจะหูไอ้ในห้างนะ คุณเอาข้าวเดียวจักรปัน
เจดอนเพิ่นยังเว้าอยู่นี่ ว่าจะได้ขายใกล้แล้วดีใจแล้วเขามาถามมันนี่ สิแบ่งให้ใช้อยู่ดอกจ้ะ แค่ต่อ เป็นข้อ ข้อ ถอนปอกทั้งสองข้างนั่นน่ะโอ้ย มันถอนปอกจนหัก ตอนนี้ยาวจนเหลือน้อยๆเนาะมันเตะโอ้ดีแต่มันบ่เสียวครับ
มาบอกมายังเหลือหน่อยเดียว
อืม
คือมันทอดออกมา มันดำคิดเข้าไปได้
เออ แม่นแหละเสีย ทีมเอ้ยอย่าเหยียบไม้หลายถ้วยมันมีตะปูเด้อมึงเบิ่งเด้อเหยียบไม้น่ะ
โอ้มันแข็งแล้วมันเหนียว มันเข้า
โอ้โห
เดี๋ยวปุ๊บมันก็ตกปั๊บเลยมันเข้าเลย แล้วจักหน่อยหลังสงกรานต์นี่ก็เริ่มสนแล้ว
ย่ามันดอกย่านเพื่อเขาเมื่อ ก็ผสมไปเลย
ไม่แดงนะมึงซูมิดเนาะ พ่อลูก เดี๋ยวผมไปหาเล่าแล้ว ผมไป นี่ให้
เนี่ยว่าเตะเบิ่งเชิงมันน้อย
แปนั่นยังบ่ได้สู้ไร
ที่ใส่ท้องมันเต็มมันมันจ้อย
เตะยังบ่ได้เตะ เขาก็ตัดต่างไป บ่ปานไผเจ งานเตะบ่ฮู้ไผเจ
ดูไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ให้ภาพมันบรรยายเอา
ไปเมื่อวานมัน
ดูไปเรื่อย คนกินของหวาน
อันเนี้ย ย้ายเลย เขาขายที่เลย
พ่อเห็นป้ายติดอันนั้นนะ
ขายที่แล้ว นั่นน่ะ อ้อ ตะหึงแล้ว
บ่นะ บ่ได้ไปหลายเลย
ถ้าจะไปซื้อ ซื้อมันวันจันทร์
มันย้ายไปไสวะ
จักบ่เห็น
โอ้ เขาย้ายหนีแล้ว
หนีแล้ว เขาขายที่
ที่ไป อ้าว เขาติดประกาศขายที่ดิน
ตะหึงแล้ว มันเก็บของหนีตะหึง แม่นต้นเดือนคุณบอก
บ่ได้ออกไปเห็นเกิด
ให้ไปบ้านโนนจันทน์บัดนี้
มันก็บ้านหนองหอยเนาะ ร้านมันใกล้ง่ายมันแล้วที่มา
บ้านโนนจันทน์ก็มี
ร้านมันเป็นร้านเบียร์นะ
บ่ มันโนนจันทน์นี่ ร้านขายของซ้ายมือก่อนฮอดตลาดนะ
เออ บักดีม บักดีม
เออ บักดีม <laughs> เอาเบียร์
คำ
แม่นละ
ยาไมโครนั่นน่ะ อยู่นี่มัน 75
เออ
อยู่พุ้นมัน 70 อยู่บ้านดูนี่มัน 55 หรือ 60 เนี่ย คือว่าหมู่บ้านดู เทปกันต่อนะ อย่างนี้เนาะอยู่คนน่ะ เป็นแกะนะ
มาดูทางนี้พี่น้อง ดูเพิ่นถอนตะปูพี่น้อง เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
แสลงแสลง บ่ได้ก็แสลง
งับเข้าไปอีก ไม้รองตูดมัน
เอาเสีย บ่ได้ของเขานะ เสือสิหัก สิให้หัว
เดี๋ยวมันจะหักหัว
เอาไปให้เรา ไปให้เรา อย่ามาใกล้ตัวนี้นะ คนสร้างเขา เขาสิบ่ได้ตี เขาสิให้หัว
โอเค มา
แสลงนะงาน
เอ้า
แสลงหรือว่า
คนอย่ามาใกล้คนตัวนี้นะ
ค้อนมันไม่มีแรง
ลูก
เอาเข้าจ้ำๆ หัวมัน เอา
ได้แล้ว เอา เบิ่งบอก
<laughs> <laughs>
จอป้า มันก็ธรรมดา มันมาเนาะ มันมวยก็
โอ้ มาแล้ว บ่แห้งแล้ว
เออ นี่ก็บ่แห้งแล้วนะ
เบิ่งหัวปีใหม่ หัวปีใหญ่พี่น้อง ปีใหญ่ ปีใหญ่ กล้วยหยังพี่น้อง ว่ากล้วยหยัง